สวัสดีครับ ยินดีต้อนสู่ ต้อนรับเข้าสู่วิศวกรลุยทุ่งอีกครั้งครับ นี่เรามาแวะกันที่ เขาชีจันทร์นะครับ
ดัดจริต
อันนี้เราก็เดินกำลังเดินไปนะครับผม จุดคัดกรองก่อนนะครับ
พี่จิ๊ก
ได้แล้วลูก
คนลงชื่อหนึ่งท่านนะครับ
ไปมากับพ่อ เราเดินเข้าไปข้างในกัน ต้นไม้ร่มรื่นดี หลวงปู่ไงรูปภาพแกะสลักหลวงปู่ อืม ตอนนี้เราก็เข้ามา ที่อ่าบริเวณหน้าผาที่แกะสลักแล้วนะครับ อ่าเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เวลาประมาณสี่โมงครับอากาศกำลังดี คนก็มากมายส่วนมุมนั้นจะเป็นกล้องส่องทางไกลไว้ซูมดูครับ
ตรงนี้ไม่ถ่ายให้เลย ไม่ถ่าย มาถ่ายกับปู่ใหญ่
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ของเขาชีจันทร์นะครับ ค่อนข้างร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะต้นไม้เยอะครับ นี่ก็เป็น ประวัตินะครับ การสร้าง นี่จะเป็นการแกะสลักนะครับที่หน้าผา ตรงนั้นก็จะเป็นที่บูชาดอกไม้นะครับ ครับผมด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็น โอ้ ปิดทองหลังพระครับ บูชากราบไหว้ครับผม ไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องส่องทางไกลกันครับผม เห็นไหมล่ะลูก เป็นยังไง ฮะ <laughs> ดูแม่เหนื่อยนะเนี่ย
นึกว่าเด็กหน่อยบ่แม่น
ดูลายที่แกะสลักครับผม ก็น่าเป็นลงสีนะครับ ไม่มีต้นโพด้วย <laughs> ซูมได้ชัดมากเลย อืม ครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ให้ครับณสถานที่ แวะไหว้สักการะ เพื่อได้รับพรรับบุญก่อนกลับบ้านนะครับผม วันนี้วิศวกรลุยทุ่งก็กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ